นี้จะมารีวิวเหยือกกรองน้ำดื่มค่ะ เป็นของ Philips นะคะ ซึ่งตัวนี้เราอยากได้มานานมากแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเราอยู่คอนโด ถ้าไม่ซื้อน้ำดื่มขึ้นมา ก็ต้องลงไปกรอกน้ำค่ะ อันนี้คือไส้กรองนะคะ กรองได้ สอง ลิตร อายุการใช้งาน สอง เดือน และก็มีคู่มือมาให้ด้วยค่ะ มาเดี๋ยวแกะรีวิวไปพร้อมกันเลยค่ะ ระบบการกรองนะคะเป็นไมโครเอ็กครีน กรองได้ถึง ศูนย์จุดห้า ไมครอนกำจัดตะกอนตะกันตะกั่วลดสารไมโครพลาสติกและปูนขาว ปราศจากกลิ่น สีและคลอรีนตกค้างได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก่อนใช้เอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ตัวเหยือกน้ำหนักเบาค่ะ สะดวกทั้งการใช้งานและก็การเปลี่ยนไส้กรอง วัสดุที่ใช้นะคะคือ ABS ล้างเสร็จแล้วนะคะ เรามาประกอบใส่ไส้กรองกันค่ะ ไส้กรองอันนี้นะคะ อย่างที่บอกก็คือกรองได้ถึง สอง ลิตร อายุของไส้กรองก็คือ สอง เดือนค่ะ ใส่ไส้กรองเสร็จแล้วนะคะ ก่อนใช้งานจริงนะคะ ใส่น้ำแล้วก็เปิดผ่านน้ำสักหนึ่งรอบก่อนนะคะ พอผ่านน้ำแล้วนะคะเราก็เทน้ำนี้ทิ้งก่อนนะคะหนึ่งรอบ หรือจะทำสองรอบก็ได้นะคะ ทีนี้เป็นการใช้งานจริงแล้วค่ะ ใส่น้ำประปาที่เราใช้งานนะคะ ตามปกติเลย ความจุอันนี้นะคะได้ สามจุดสี่ ลิตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ใส่ฝาลงไป ตรงฝามีจอดิจิตอลแสดงอายุการใช้งานของไส้กรองด้วยค่ะ ดูได้ตามนี้เลย น้ำประปานะคะ ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนผ่านไส้กรองลงมาค่ะ สามารถดื่มได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาให้คุณแม่ดื่มให้ดูนะคะ ให้คุณแม่ดมกลิ่นก่อนค่ะ ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ต่อไปจะดื่มให้ดูเลยค่ะ ว่ามันสะอาดจริงๆ
เหมือนน้ำดื่มที่กินปกติเลยค่ะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่น โอเคเลยค่ะ
นี่คือน้ำประปาธรรมดา อ่ะ แม่ลองกินดูดิ มีกลิ่นไหม
กลิ่นคลอรีน
ชิมนิดนึงนะ ชิมนิดนึงพอ
ใช่กลิ่นคลอรีนแล้วก็น้ำประปา น้ำประปาที่
เออ
ไม่มีสีไม่มีกลิ่น
อืม
แตกต่าง
แตกต่างเลยเนาะ
แตกต่างเลยอันนี้ใช้ได้เลยค่ะ
เหยือกกรองน้ำดื่มของ Philips นะคะ สะดวกใช้งานง่าย ควรมีไว้ติดบ้านค่ะ หรือจะพกพาไปไหนก็สะดวกนะคะ ไปตำค่ะ